เอา big win ครับ5แถวครับ โอ้ย420ครับทุกคน มาว่ะ โอ้โห900แล้วโอ้โหพัดแม่งโคตรแพงเลยนะครับผม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไป35 บาทเอา big win อีกแล้วครับกับปลาโอ้โห5แถวว่า แตกนอกก็มาครับผม โอ้โหไล่เบียดแบบนี้สวยเลยอะ โอ้เท่าไหร่วะ โอ้โหดอกนี้1,200ครับผม ครับวันนี้ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะมาอยู่กับผมราชาสล็อตนะครับวันนี้เรามาอยู่กับสล็อต itp นะกับค่าย habanero นะครับผมนะวันนี้ผมจะพาไปหาเกมใหม่ๆแปลกๆเล่นกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปหาเกมเล่นกันนะครับผม อุ้ยเกม อะไรครับเนี่ย Lucky Fortune Cat นะครับผมเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันหน่อยแล้วกันครับผม นะครับ นี่นะครับผมนะกับค่าย habanero นะครับผม โอ้ อันนี้คือแบบไหนครับ โอ้โหเบ็ดยังไงครับผม5 บาท 60 สตางค์ทำไมต้องมีสตางค์ครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะครับ รู้สึกว่ามันจะสูงไปสักนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวขอปรับตรงนี้ก่อนนะครับทีละ step ไปก่อน 0.5 ไป14 บาทเลยวะ อะไรเนี่ย7 บาท ไล่ก่อนนะครับค่อยๆไล่นะครับผม5 บาท 60 สตางค์ครับ ลงได้อีกป่ะวะ0.2 นะครับมี 0.2 ด้วยครับทุกคน อ่ะ อันนี้แหละ นะครับผม นี่5 บาท 60 สตางค์นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นเบ็ดนี้กันนะครับผมไปลองดูกันครับ ไปเรื่อยๆครับผม Lucky Fortune Cat ครับยังไม่เห็นแมวสักตัวนะครับเห็นมีแต่ลูกเต๋านะครับเพื่อนๆอ๋อนี่ครับมาแล้วครับผมแมวมาครับผม ต้องได้กี่ตัวไม่รู้ครับ ไปครับ ไปครับอัตโนมือกันไปเฮ้ยตุ๊กตา คืออะไรครับผมเฮ้ยเฮ้ย มันเป็นวายเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยทาสี อุ้ยอุ้ยคืออะไรครับผม คืออะไรครับ อะไรอ่ะ โอ้โห free spin ครับทุกคน โหเขาฟรีครับ7รอบครับผม โหมันให้เรากดเองด้วยนะ เฮ้ยค่ายนี้แม่งฟรีกดเองนะครับ โอ้ยโอ้ยตุ๊กตามาอีกตัวแล้วครับผม เฮ้ย เป็นไวล็อกแน่เลย อุ้ยอุ้ยแมวมาแมวมา แมวมาครับ ไปดูกันโอ้โห10 free spin เอ้าเอ้าเอ้าอ๋อถ้าไอ้ตุ๊กตาล้มลุกนี่มันมาก็คือมันได้ spin เพิ่มนะครับผม โอ้โหเหลือ9แล้วอุ้ยแมวมาอุ้ย big win ครับผม เอ้ยเกมแปลกๆนะครับเป็นยังไงครับผม โอ้โห76 บาทครับผมยังเหลืออีกกี่ทีครับ ขอตุ๊กตามาอีกสักแถวหนึ่งดิ ขอแถว2ก็ยังดีนะครับผม ปาบให้โอ้โหก้อนทองว่ะโอ้ก้อนทองว่ะ ไปครับอีก6รอบครับเอามาอีกตัวหนึ่งแล้วครับผมนะ free spin น่าจะเพิ่มนะครับผม ยังไงเพิ่มหรือเปล่า โอ้โห12ครับผมโอ้โหมา12รอบแล้วครับ มาว่ะโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้อยากได้ก้อนทองที่มันติดกันนะครับผม ไปก่อนครับเก็บทีละ20 30 40 50 60ครับเก็บไปครับผมเหลืออีก9รอบโอ้โห แจ๋วว่าถ้าเรียงกันแบบนี้นะครับ โอเคเลยแมวเหมียวครับแมวเหมียวมา ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมนะครับแมวเหมียวไม่ยอมเรียงนะครับผม โอ้โหถุงเงินถุงทองกู จัดไปครับ โอ้โหเบ็ด5 บาทเองนะครับเพื่อนๆ โอ้โหทีละ30 40ก็โอเคแล้วนะ โอ้โหขอตุ๊กตาล้มลุกอีกสักตัวครับแถว2อะ มาดิ แม่ไม่มานะครับผมอยากให้มันมาอีกสักหน่อยนะครับ โอ้โห หมดแล้วมั้ง โอ้ มาว่ะ ป๊าบเขาให้495 บาทครับผม โอ้โหทุน400นี่บวกมาครึ่งนึงแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหตุ๊กตานี่มันดีจริงๆนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้กำไรวะ ลองมาเล่นกันดูได้นะครับผมนะ สล็อต itp นะครับค่าย habanero นะครับผม โอ้โห แตกแบบนี้ครับขอเพิ่ม bet หน่อยได้ไหมครับผม เดี๋ยวนะเพิ่มตรงนี้ไม่ได้ครับต้องไปปรับตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วมันค่อยๆเพิ่มทีละ step นะครับโอ้โห11 บาทว่ะ เลขแปลกๆนะครับผม โอ้โหขอร็อกอีกสักรอบนะครับ ได้ถอนกันแน่นอนครับผม อุ๊ยแมวมาครับ อยากได้แมวสัก3ตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ เฮ้ย โอ้ยังเงียบหายครับผม เดี๋ยวเราไปรัวๆกันเลยครับผม แมวมันมีประโยชน์อะไรวะ กดรัวๆยิกๆกันไปครับ เฮ้ยกำไรหดครับผม เฮ้ย บ้าไปแล้ว ผมไม่เชื่อครับว่ามันจะมาแค่รอบเดียวนะครับผม ไปดิ โอ้โห ไอตุ๊กตาล้มลุกไปไหนวะเนี่ย โอ้โหหายไปเลยอ่ะ โอ้โหเหมือนมันฟุกมาให้ยังไงวะเนี่ยไปปั่นไม่เคยเจอเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ไอ้เหี้ยมันหลอกว่ะ เอามาแล้วว่ะ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้โหมาแล้วว่ะ กี่รอบครับรอบนี้มาดูกันครับผมโอ้โหจะหมดอยู่แล้วนะ7 รอบครับ โอ้อยากได้อีกสักตัวครับผม โอ้จะมาให้หรือเปล่าไม่รู้นะรอบนี้นะ โอ้ยมาว่ามาว่ามาอีกตัวแล้ว มาว่ามาว่าเอ้ย เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันโอ้โหแมวมาสองครับบิ๊กวินเข้าไปครับผม ไม่รู้ยังไงนะครับ กี่บาทครับ137 บาทโอ้โหเอากลับมาก่อนครับผม โอ้โห อยากให้มาเต็มแผงเลยเกินนะครับเหลืออีก5 รอบนะเพื่อนๆ ขออีกสักตัวได้ไหมโอ้โหแมวมาตัวเดียวครับไม่พอครับ ไป ขอตัวแพงๆหน่อยได้ไหมขอตัวแพงๆหน่อยครับผม อุ๊ยอุ๊ยแมวโอ้โหแมวไม่ต่อ โอ้โห โอ้โหครบแล้วว่า คู่ดอกนี้น้อยไปหน่อยนะครับโอ้โหเบ็ด10 บาทโอ้โหได้น้อยกว่าเบ็ด5 บาทอีกอะ แย่แล้ว แมวแม่งมาแบบไม่ต่อเนื่องเลย ลูกเต๋าแม่งก็มีหลายสีเหลือเกินนะครับผม ดูนี่มันมาทีละตัวทีละตัวนะแมว ยังไงครับผมยังไงครับ รัวไปครับรัวไป เอาเดือดครับผมโอ้โหปรับเบ็ดมาทันทีครับผม โอ้โหเดี๋ยวมารุ้นกันครับอันนี้เบ็ด28 บาทด้วย เอา โอ้โหเอามาติดติดไอสัตว์มาติดติดไอห่า โอ้ดอกนี้มาว่ะ โอ้โห410 บาทครับได้ทุนกลับมาแล้วครับเพื่อนๆเอาไปสีไปก่อนครับหนึ่งรอบ หมุน ไปอีกดอกหนึ่งเข้าฟรีปั๊บโอเค สวยงามครับผม โอ้โห เข้าฟรีเกมกันไปครับรอบนี้ครับ8 รอบของเรา ขอให้ตุ๊กตามันมาเพิ่มนะครับผม ขอแบบเน้นๆหน่อยครับดอกนี้ทุกคน โอ้โห มาดิมาดิ โอ้โหเหลือ3แล้วนะ2แล้วนะ ต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละ โอ้โหมันไม่มาว่ะโอ้โห โอ้โหครบแล้ว โอ้โห ได้กำไร200นะครับทุกคน มันไม่พอนะครับกับกำไร200นะครับเพื่อนๆสงครามยังไม่จบนะ มาแบบติดๆได้หรือเปล่าครับผม เอาบิ๊กวินครับ5 แถวครับ โอ้ย420ครับทุกคน มาว่ะ โอ้โห900แล้วโอ้โหพัดแม่งโคตรแพงเลยนะครับผม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไป35 บาทเอาบิ๊กวินอีกแล้วครับกับปลาโอ้โห5 แถวว่า แตกนอกก็มาครับผม โอ้โหไล่เบียดแบบนี้สวยเลยอะ โอ้เท่าไหร่วะ โอ้โหดอกนี้1,200ครับผม โอ้โหทุกคน โอเคครับผมขอกำไรแค่นี้พอนะวันนี้นะทุกคนยังไงก็ลองมาเล่นกันดูนะครับผมนะกับสล็อต itp นะครับกับค่าย habanero นะครับผมนะสล็อตแม่งเวลามันแตกมันแตกแบบโคตรหนักนะครับผมนะทั้งแตกนอกแตกในนะครับทุกคนก็ลองมาเล่นกันดูนะครับผมนะ ใครที่ชื่นชอบนะครับกับเกมแปลกๆใหม่ๆแบบนี้นะครับลองมาเล่นกันดูได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับผมนะวันนี้ทุน400นะครับก็บวกมา 1,600 บาทนะครับผมนะ วันนี้ไม่โลภมากนะครับขอแค่นี้พอนะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ